ขอบพระคุณมากเลยครับนะ
บอกว่า บอกรักท่านเสรี
คิดถูกแล้วครับ
จะเลือกเสรีรวมไทยตลอดไปครับ
คิดถูกแล้วครับเพราะเราไม่เหมือนนักการเมืองอาชีพ นะเราต้องการทำงานให้พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนะ
<laughs> โอ้โฮโอ้โฮ
แต่ว่า อาจจะ ไม่มีเงินทองพอที่จะไปดำเนินการเหมือนภาคอื่นเขานะเราก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงนะแต่ถ้าประชาชนเข้าใจก็ดีแล้วล่ะนะ
อาๆ ๆ อา อา อืม
เลือกเรามากๆนะจะได้สามารถทำงานได้
<chuckles> เก็บตังค์ เก็บตังค่าโฆษณา <laughs>
คือการจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะต้องมีอุดมการณ์ชาตินะครับบ้านเมืองมีมีกฎหมายเนี่ย ถ้าไม่มีกฎหมายนะป่านนี้ปล้นฆ่ากันเยอะแยะไปหมดแล้วใช่ไหมฮะขนาดมีกฎหมายก็ยังทำผิดกฎหมายกัน
อืม อืม
นะจะพระจะเป็นเณรก็จะต้องรักษาศีลใช่ไหมเราก็ต้องรักษาศีลการบริหารบ้านเมืองก็ต้องมีกติกานะอันนี้ผมเรียกว่าอุดมการณ์ชาติ
อืม
หกประการคือขยันประหยัดซื่อสัตย์เสียสละพึ่งตนเองร่วมมือกัน เพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องปลูกฝังอุดมการณ์นี้ให้คนในชาติเจ็ดสิบล้านคนข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมนะ นะให้เข้าใจกัน เราจะทำงานบนอุดมการณ์ชาตินี้นะเพราะฉะนั้นการพิจารณานะดำเนินการตั้งแต่การจัดสรรงบประมาณลงสู่ทุกกระทรวงทบวงกรมลงไปสู่ทางชาวบ้านเนี่ยมันต้องพิจารณาด้วย ด้วยกรอบเนี้ยอุดมการณ์ใช่ไหมจะไปซุยรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยนะจะไปทำอะไรที่มันไม่ถูกก็ต้องควรไม่ได้เด็ดขาดถ้างบประมาณลงถูกจุดนะ บ้านเมืองเราเจริญ แต่ทุกวันนี้มือใครยาวสาวได้สาวเอานะครับมีเป็นมาโดยตลอดนั้นเงินก็จะไปใช้จ่ายในที่ ไม่เหมาะสมไม่ถูกไม่ควรประชาชนก็เดือดร้อน จนรัฐบาลทุกรัฐบาลต้องกู้ต้องยืมแม้แต่รัฐบาลนี้อยากจะช่วยแก้ปัญหาประชาชนก็ไม่มีเงินก็จะต้องไปกู้อีกมาแจกอีกซึ่งมันไม่ไหวลองดูสิงคโปร์สิครับ เขาบริหารประเทศชาติเจริญเงินเหลือเฟือตอนนี้นายกรัฐมนตรีคนใหม่สิงคโปร์นำเงินมาแจกประชาชน โดยไม่มีเงื่อนไขทั้งสิ้น นะคนอายุนี้ได้เท่านั้นคนนี้อายุได้เท่านี้คนแก่ได้เท่านู้นอะไรแจกหมดไม่มีเงื่อนไข
อา อา
นะฮะเป็นอย่างทั่วหน้าเพราะอะไรเพราะรวยแล้วแต่ของเราเนี่ยมีแต่หนี้สิน
อา อาๆ
โอ้ประเทศมันติดกันทำไมมันต่างกันอย่างนี้วะ นะ
ท่าน ท่านเสรีกำลังวิจารณ์เรื่องที่เขากำลังพิจารณาพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองห้าหกแปด นี้อยู่หรือเปล่า?
ไม่ไม่ได้วิจารณ์ตรงนี้หรอกว วิจารณ์ตรงที่ว่ารัฐบาลควรมีอุดมการณ์ชาติเป็นหลักซะก่อน
อ๋อ อ๋อโอเคๆครับ
ใช่ไหม ถ้าปลูกฝังอุดมการณ์ชาติเนี่ยต่อไปก็จะทำตามอุดมการณ์เนี่ยนะ
ครับ
นะถึงจะเจริญแต่ถ้าไม่มีหลักยึดไม่อุดมการณ์นะตายนะ
อา ครับ
นะครับ
กตร. เมื่อวันพุธที่ผ่านมามติ
อ้าว
สิบสองต่อศูนย์ เอาความเห็นของกฤษฎีกามาอ่านดูแล้วที่บอกคล้ายๆกับที่ท่านเสรีบอกว่ามันไม่ถูกต้อง ไม่ชอบธรรมคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยกฤษฎีกาเขาก็ว่าอย่างนั้น แต่ว่าพอมาถึงกตลแล้วกตลบอกว่าคำสั่งของบิ๊กต่ายเนี่ยชอบโดยกฎหมายแล้วถูกต้องขั้นตอนแล้ว ท่านเสรีเห็นมติแล้วโอเคไหมครับกับมตินี้ของกตร
มติตรงนี้มันมีต่อไปด้วยไม่ใช่เหรอ ว่า อ่าให้รอคำวินิจฉัยของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม ก็แสดงว่ามติกตลนั้นใช้ไม่ได้ใช่ไหม
อือฮึ
ถ้าใช้ได้มันก็ต้องใช้ไปดิ
เขาอาจจะใช้ได้ก็ได้เพียงแต่บอกว่าก็เหมือนกับว่าถ้าอยากจะ
ใช่ไหม
final ก็รอคปตกปคตรหรือเปล่า
หลังจากที่ คณะกรรมการกฤษฎีกามีมติใช่ไหมว่าการ จะให้ออกจากราชการไว้ก่อนด้วยจะต้องให้ฟังให้คณะกรรมการสอบสวนมีความเห็นเสนอถูกไหม นายก ได้ได้มติกฤษฎีกาแล้วผมถามว่า นายกถามไปแล้วทำไมไม่ปฏิบัติตาม เมื่อกฤษฎีกามีมติตรงนั้นแล้วนะ คนเป็นนายกรัฐมนตรีก็อ่านได้นี่ว่าสรุปว่ามันไม่ชอบด้วยกฎหมายนะต้องให้คณะกรรมการสอบสวนมีความเห็นเสนอ เพราะฉะนั้นตนเองในฐานะเป็นผู้บัญชาข้าราชการตำรวจเนี่ย นะต้องรู้ผมแนะนำว่าให้สั่งกิจรัฐให้ยกเลิกคำสั่ง กิจรัฐต้องปฏิบัติถ้าไม่ปฏิบัติขัดคำสั่งผู้บัญชา นะถ้ากิจรัฐยกเลิกคำสั่งวันนี้ เรื่องต่างๆเหล่านี้ความบัดขัดแย้งบาดหมางในวันนี้จะไม่มีเลย นะแต่นายกเนี่ย ไม่รู้ไม่เข้าใจหรือแกล้งไม่รู้ไม่เข้าใจไม่รู้ส่งเรื่องไปให้ ให้กตลวินิจฉัยกตลก็พาดไปให้อนุวินัยวินิจฉัย นะ และอนุวินิจฉัยก็วินิจฉัยมาว่าคำสั่งกิจรัฐเนี่ยชอบด้วยกฎหมายพอเข้ากตลเมื่อวานนั้น นะผมสรุปเอาเลยนะจะได้ไม่เสียเวลาคุณวิชระกตลก็ สรุปแล้ววินิจฉัยว่า คำสั่งกิจรัฐชอบด้วยกฎหมาย นะเพียงแต่ว่าเดี๋ยวให้รอคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมก็เขาวินิจฉัยซะก่อน ตรงเนี้ยจะบอกให้ นะมันเป็นกระบวนการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายกตลก็ดีอนุกตลก็ดีไม่มีอำนาจและหน้าที่ที่จะพิจารณาเห็นไหมเอาง่ายๆก่อนพอพิจารณากันแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวให้รอคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์วินิจฉัย
เขามีอำนาจไม่ใช่เหรอ อ่าผมกำลังบอกว่า ก็ในเมื่อบิ๊กโจ๊กเนี่ยท่านร้องไปที่กตรไงว่าขอให้กตรอ่ะ อ่ามีมติไปดำเนินการให้เพิกถอนคำสั่งให้ออกจากราชการของเขาเสียเมื่อร้องกตรกตรเขาจึงให้อนุกตรไปศึกษาทำเรื่องสรุปอนุสรุปขึ้นมาแล้วก็สรุปขึ้นมาเข้ากตรก็แล้วก็มาบอกกตรว่ากตรบอกว่าเอามติชอบแล้วไม่ต้องไปถอนตามที่บิ๊กโจ๊กเขาร้องมาอย่างนี้ไม่ใช่เหรอเขาก็มีอำนาจหรือเปล่า
จริงๆเดิมก่อนนั้นนายกส่งเรื่องให้กตลพิจารณาใช่ไหมแล้วก็มา เนี่ยอย่างที่คุณพัชระบอกผมเนี่ยว่าอ่า สุรเชษฐ์เขาก็ส่งเรื่องไปให้กตลใช่ไหมนี่กตลเนี่ยเมื่อรับเรื่องแล้วนะ ถ้าคุณไม่มีอำนาจคุณก็อย่าไปวินิจฉัย เข้าใจไหมไม่ใช่รับเรื่องแล้วคุณจะทะลึ่งวินิจฉัยไปทั้งหมด